ติดจังอูวินนะวันนี้ 2-3 หมื่นคนได้ แต่ตายกะจังวันนี้ ไปไหนล่ะพี่เทือง เนี่ยอยู่ไม่แน่งเลย ปัดปัดดูเลยข้างนอกก็ติดกันลุ่มตูมนู้ ติดกันยุ่มย่ำ ไปตะ มึงแลตะวินมันฟังมั่งไหมตะ ไปตะ ถึงรักษาปอดมาให้ครบนะ มาปอดข้างเดียวมากูไม่เอานะ กูทุ่มเท่านั้นแหละ ถึงให้ผ่าเอาปอดกูใส่ให้ กูไม่ใส่ให้นะ พี่เทืองนะ กูบอกแล้วนะตรงนี้นะ ก็แหลงไม่รู้ฟัง นู่นแหละก็ติดกันนะนู้ วินที่อำเภอพระพรหมมึงแลตะ คนไปตรวจ 106 คน รอดหกคน ติดเป็นร้อย ติด 100 คนนะมึงคิดแลตะ หกคนนะไม่รู้แขวนพ่อท่านไร กูว่าน่าเป็นแขวนพ่อท่านจองวัดม่องนี่แหละ คือพันนี้วินนะ น้องโฉม พี่คิดไว้แล้วว่า เราจะต้องรักษา social distancing เนี่ย ไม่รู้แหลงถูกไหม social distancing ให้เข้มข้นอย่างแรง หลังจากนี้เวลาเราเวียนครกอะ เราไปเวียนครกกันใช่ไหม มึงกับกูต้องเต้นห่างกันคนละ 1 กิโลนะ 1 โลน้องโฉมนะ พี่จะเต้นอยู่แต่ควนนกเต้น มึงอยู่ควนเลโมง น้องโฉมอยู่ควนโดน เต้นกันอยู่สามคน บัดเนี้ยถึงส่งสัญญาณกัน วิดีโอคอนเฟอเรนซ์กันก็ได้ แต่ให้ห่างกัน แต่งานการมั่งนี้น่าจัดนะ ไม่พักลงทุนเลยน้อง คนไม่มา ใครแต่งอีบวชน่าจัดมั่งนี่ เพราะว่าไม่ต้องแกงอะไรมาก ไม่ต้องทำกับข้าว พอถึงวันงานเราก็ส่งแต่เลขบัญชีอย่างเดียว เพราะว่าคนไม่มา คนไม่หาญมา เข้าใจไหม เราถึงก็ให้เขาโอนมาอย่างเดียว ใครไม่โอนเราก็ไปด่า <laughs> นั่นแหละนี่ไว้ดับอีแกงให้กูนี่ไม่หาญไปไหนคลาด คือเข้าใจไหมน้องโฉม แหลกว่าใน ครม. เขาอนุมัติว่า ให้เราเนี่ยรักษาได้ปกติเหมือนเดิมสำหรับคนที่ติดโควิด ถูกไหม คือใครติดโควิดก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่ารักษาไม่ได้แล้วนะ เพราะคุณต้องออกตามสิทธิ์ของคุณเอง คุณต้องหลบไปใช้สิทธิ์ของคุณเอง ไม่ได้รักษาฟรีเหมือนแต่ก่อนแล้ว แต่ล่าสุดแหลกว่า ครม. ว่าให้รักษาได้ทุกคนเหมือนเดิม ถึงพอเขาบอกพันเนี้ย คนก็แขบไปติดแล้วแขบไปใช้สิทธิ์กันว่าพรือไม่รู้ มันไม่ใช่หมายความว่าพันนั้น ไม่ใช่บอกเขาให้เอารักษาฟรีได้ แขบไปติดกันยุ่มตุ้ม ไม่ใช่ เหมือนโมเราเนี่ยปลอดภัย หายห่วงได้นะ ห่างกันมันนี่เต้นกันให้ห่างๆ กันสักนิด ส่วนไอ้พี่เทือง ผัวกูลาลากะจังเบลอ กูไม่ได้สนใจแหละ แต่ว่ากูสั่งไว้แล้วนะพี่เทือง เตือนฟังฉันนะ หลังจากนี้ 1 ปีห้ามมาเข้าบ้าน ฉันกลัวว่าตัวเอาเชื้อเข้ามาในบ้านฉัน ก็คือไปแล้วไปให้ลับไปเลย ไม่ต้องเข้ามาใน ณ เวลานี้ ให้โควิดหมดก่อนถึงค่อยหลบมาได้ ไปตะ